ขอคำใหญ่ๆหน่อย อันนี้ขนมเส้นของพ่อใหญ่สัวขนมเส้น
อิ้วมาม่ามันยังไม่เสร็จเลย
มันมาต้มพอดี ไม่สุกมาก อากาศหนาวนะวันนี้เนาะ เห่าอะไรเห่าคางคกหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นอะไร
ผักขา ผักขาดิบ แซ่บๆอีแม่ คืนนี้แต่งกระเป๋านะ แต่งกระเป๋ากลับ ขอนแก่น <laughs> ไปเยี่ยม กระเป๋ากลับขอนแก่นค่ะ แต่งตั้งแต่กระเป๋า ไปชะอำมา ไปขอนแก่น ขอนแก่นมาพักก็ท่านดุล ไปสวีเดนต่อ ไปสวีเดนรอบนี้พี่น้อง
ทำไมเผ็ดจัง
ฮะเผ็ดเหรอคะ
ไม่ต้องทำเผ็ดอ่ะ
กลับไปเอาพลังงานดีๆ
ทำไมต้องทำเผ็ดมาม่า
มาม่าใส่5 เม็ดเองนะเนี่ย
เผ็ด
หนูเล่นหิมะหนูกลัวไหม
กลัว
หึ
ไม่
กลัวอะไรเธอเล่นวะสันตัวตานตัวตานอยู่
มาม่า
หึ
ขอน้ำหน่อย
เอาให้ ทำพี่ก่อนนะ โอ้ ป้าเธอเอาให้ พ่อเธอตักไว้ตรงนี้ พ่อเธอรู้ใจเธอบอก
ไม่เพราะว่าเธอถามให้เขาไปเอาให้ฉัน
กินลองเบิ่งดูมันขมบ่น่ะ
ไม่ ไม่ผม
มันเหม็นบ่
ไม่
อยู่สวีเดนเธอกิน หมากนั่นไหม กิน ถั่วลันเตาน่ะ น้องหนูนากินถั่วลันเตาน่ะลูก ถั่วลันเตากับเจ้าปลาแดก โอ้ยมาแล้ว ไอ้อ้วน ยามเมื่อคืน 2-3 ทุ่ม ย่างทะเลาะไปซ้ายไปปีนกว่า
ตูดเขาทำหัวใจ
ไปปีนกว่าหาถั่วลันเตาจิ้ม จ้ำจ้ำจ้ำ
อะไร
แม่ก็หาลูกลูกไปซ้ายลูกไปใส่ ปีนโต๊ะขึ้น <laughs> ตัวนั้นเตากิน กับ ปลาแดกน้ำพริกจ้ำจ้ำจ้ำกัดประจันทวนทวนอยู่ ตอนนี้กินได้ไหมถั่วลันเตา
คืออะไร
ถั่วลันเตาถั่วหวาน
กิน
ไม่ฝืนไม่เสี่ยงอะไรใช่ไหม อันนี้กินได้บ่กัน ตัวฟู กินน้องเบิ่งดู ไอ้กินลองดูเบิ้งดูถั่วพู แม่ก็แซ่บ
หมาเราก็ชอบดอกไม้ อืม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 
ฮะจิ้มถั่วพูลองเบิ้ง
อืม ปวดหลัง
ทำอะไรปวดหลังว่ายน้ำไหมวันนี้
ไม่
ที่โรงเรียนว่ายน้ำเหรอ เอาถั่วพูให้หมาม่าหน่อยชิ้นหนึ่งเลย คนละชิ้นกับแม่ก็ได้ มันเสียดายของลูก
อืม
มา อ่ะ โอ้ย เผ็ด มันหึนบ่
คืออะไร
มันหึนน่ะมันฉุนๆไหม
รถ เห็นแล้วจริงๆหนูทำได้เพราะว่ามันไม่โดนแล้วจริงๆเขาต้องหยุดแล้วเขายังไม่รู้เรื่องอะไร
ไปอาบน้ำให้หมาทีนี้
โอเค ไป
เล่นน้ำ
Kolla!
ลักกี้
Nu måste vi duscha han.
ไปอาบน้ำ ลูก
Han sitter där.
นะเย็นน่ะ ไปเลยอาบน้ำเลย
Kolla!
ข้าม
Och äta.
อาบน้ำไป ไปพี่หนูนาอาบน้ำให้ โอ้ยบักอ้วนหน่อยเอ้ย